พี่น้องส้นอย่างไรเนาะ ถูกพ้องถูกพ้อง
พี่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 
เงินเงินหลายครับมื้อนี้มื้อนี้มาเงินหลายครับแสนกว่าบาท ดีจักสิออกบ่ออก นี่นะมาใส่เสื้อพิษใส่เสื้อพิษค่าย
สามศูนย์ห้า เอาคำถามตัวนี้เป็น พีทีลงมา ขันดังตรงเดียวอุ่นแสดงถึงความพร้อมขอที่น้องพีทีลงมาพยาสูงลงซาตกไว้ใส่หลายๆโชคดี โชคหมาน
ไปลูก
สองหนึ่งไป
ไปเอาเสื้อเสียงไป ไปไปไปมาดิไป ไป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  ไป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 มันจะเงี้ยอยู่แล้ว ไป
ต้องไฟจะไหนจะของแอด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 ไปที่สั่น เว้ยเนาะ ฟันเนี่ยไปเบิ่งน้ำที
จ้วงไปลูกจ้วงไปมา
พี
จ้วงไป
จ้วงจ้วงจ้วง
พีที
เอ้ย โจ้ไว้ค่อยๆล่างไป
เอา สุดยอดครับจังหวะแรกนี้นะ
พักหลาย ล่างโจ้ไว้
พีที
เอ้ย
มันมาสร้างมาสามสี่ห้าขีดสี่ร้อย
แอ็ดเทวดา
หัวไป หัวเจ็บเขา
โอ้อยู่เลขเจ็ดสิบพูดแล้วนี่ เลขเจ็ดสิบครับเลขแปดสิบเก้าสิบ
หาลงแล้ว
ระดับปลายไม้สูง
เส้นขาวทั้งสองเส้นชัดเจนแล้วนะครับเป็นยังไง กำลังกระทบ รับเข้าไป
โอ้ย
เอา เอาให้ ตามพื้นที่อย่างเดียว สาม
เห็นเด้อเห็นเด้อ
สุดท้าย แปด
สี่ร้อยแปด
หกสี่สิบแปด สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแป ดสิบครับ สนามบ้านปลาขาว ของแท้ครับของแท้